สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมนะคะ เป็นราศีที่อยู่ในเรือนของธาตุไฟแล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวด้วยค่ะ ก็เป็นการทำนายเดือนแรกของปีนะคะ เกี่ยวกับลัคนาราศีต่างๆเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการหยุดพักผ่อนในช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็คาบเกี่ยวมาถึงต้นปีด้วย ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ กลับไปทำงานด้วยความมีไฟ ด้วยความกระตือรือร้นนะคะ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วเรื่องอะไรที่ผ่านมาในปีเก่าๆ เป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบ หรือว่าเป็นเรื่องไม่ดีต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องประสบพบเจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้หมดไปกับปีเก่า แล้วก็ขอให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับสิ่งดีๆ กับเรื่องดีๆ แล้วก็พลังสร้างสรรค์ในตัวคุณนะคะ ขอให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ มาเริ่มเข้าสู่การทำนายไพ่นะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องสับไพ่ก่อนเนาะ ในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายที่ได้ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับเอาคำทำนายที่ดีไปเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณนะคะ รวมไปถึงคำทำนายที่แย่ คำทำนายที่เป็นไปในลักษณะของการเตือนกันนะคะ ก็ขอให้คุณนำคำทำนายที่ได้ทั้งหมดนี้ ไปปรับใช้ปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ในชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดนะคะ นั่นคือจุดประสงค์ในการทำคลิปของยุราเนาะและถ้าหากว่าท่านใดต้องการที่จะดูคลิปส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ยุราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ รวมไปถึงช่องทางการติดต่ออื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แล้วก็ TikTok ด้วย ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจยุราด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดู ภาพรวมพื้นฐานของคุณก่อนนะคะว่าในเดือนแรกของปี ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ว้าว น่าตื่นเต้นแทนจริงๆค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู โดยภาพรวมนะคะในเดือนนี้ของคุณ คุณมีโปรเจกต์นะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่ที่ จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณรวมไปถึงตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่มีความสามารถ สามารถสร้างเงิน ผลิตเงิน หรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีฝีมือ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้วย รวมไปถึงมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่ามีการเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะคุณเองเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสุขุมนุ่มลึก แล้วก็มองได้อย่างทะลุปลุโปร่งนะคะ บวกกับตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่มีความขยันใฝ่รู้ใฝ่เรียนไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ มองหาช่องทาง มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอให้กับตัวคุณเอง จึงเป็นสิ่งที่ดี จึงเป็นคุณสมบัติที่นำพาให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ นับว่าเป็นเรื่องดีๆ นับว่าเป็นนิมิตหมายดีๆ สำหรับต้นปีนี้นะคะ คิดว่า ปีนี้ทั้งปีนะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ น่าจะประสบความสำเร็จเนาะ ดูจากไพ่พื้นฐาน ไพ่จากดวงชะตาพื้นฐานแล้ว ทีนี้เราไปเจาะลึกในส่วนของการงานกันค่ะ ขอเริ่มกันที่ผู้ที่ทำงานประจำกันก่อนนะคะว่าการงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไง นะคะ โอ้ The Sun นะคะ ไพ่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ ออกไพ่ ไพ่ออกในไพ่ Major Arcana นะคะ ว้าว มีเรื่องที่ต้องเตือนนะคะ อืม ไม่เป็นไรเนาะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ เดือนนี้การงานของคุณจะเกิดการพลิกล็อกนะคะ สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์นะคะ ในบางท่านเนาะ สิ่งที่คุณได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้คุณประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ รวมไปถึงตัวคุณเองก็เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้หนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนะคะ ทำให้มองการหลายๆอย่างได้ลึกซึ้ง รวมไปถึงตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่กล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้ทุกรูปแบบทุกสถานการณ์ เพราะโดย ดวงชะตาโดยนิสัยของคุณแล้วนะคะ เป็นคนที่ต้องบุกต้องสู้ต้องลุยมาตั้งแต่เด็กแล้ว ทำให้คุณไม่กลัวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และตัวคุณเองนะคะยังชอบการประนีประนอมนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา เลยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นถึง คุณสมบัติข้อนี้ของคุณนะคะ ก็เลยได้มอบโอกาสดีๆให้กับคุณ ให้คุณมีโอกาสในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า อาจจะมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงการปรับเงินเดือนขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ เพราะสิ่งที่คุณคาดการไว้ได้เกิดขึ้นนะคะ อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียว นอกจากนั้นตัวคุณเองก็ยังเป็นคนที่มีลางสังหรณ์บอกเหตุเอาไว้ด้วยนะคะ แต่มีเรื่องที่อยากจะต้องเตือนเนาะ จากการที่คุณนั้นเป็นดาวจรัสในที่ทำงานนะคะ อาจจะทำให้มีการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ เป็นที่อิจฉาของเพื่อนร่วมงาน ก็เป็นไปได้ในจุดนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปสนใจในคำติฉินนินทา หรือว่าคำพูดต่างๆที่ไม่ค่อยที่จะดีสำหรับตัวคุณนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในหน้าที่การงานของคุณให้ดีที่สุดเนาะ เพราะในตอนนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นถึงคุณค่าในตัวของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมายับยั้งมาหยุดยั้งความเจริญก้าวหน้าของคุณได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทีนี้ไปต่อกันที่ผู้ที่ทำงานส่วนตัวหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวค่ะสำหรับผู้ที่ทำงานส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัว ก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงว้าวนะคะ อืม ถือว่าไม่แย่นะคะ ในดวงชะตาของคุณ จากพลังงานของไพ่นะคะ ยุรามองเห็นว่า คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกรากับธุรกิจเก่าๆ หรือว่าการเปลี่ยนงานนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนจากธุรกิจหนึ่งมาสู่อีกธุรกิจหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินถูกหลอกมีหนี้สินนะคะ ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวนะคะ แต่ว่าเข้าเดือนนี้นะคะ เข้าศักราชใหม่ คุณสามารถที่จะฟื้นฟูในเรื่องของการงานและการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ King of Cup แล้วก็ไพ่ Queen นะคะ ไพ่ Justice แต่ละแต่ละใบนี้คือออกมาดีมาก พลังงานดีมากนะคะในงานใหม่ของคุณนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน และธุรกิจตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ก็ยังจะสามารถทำเม็ดเงินสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำ ทำกำไรให้คุณได้อย่างงามกันเลยทีเดียวนะคะ แต่อยากจะขอแนะนำว่าขอให้คุณทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่สุดนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนกลับเช่นนั้นเดียว เอ่อ เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอให้พยายามโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องจะดีที่สุดเนาะ และนอกจากนั้นค่ะยังอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะได้ผ่านการทำงานมีประสบการณ์ที่หลากหลายหรือว่าตัวคุณเองค่ะมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายนะคะอยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่อยากจะทำเต็มไปหมดเลยนะแต่ยังไงซะขอให้คุณยึดมั่นแล้วก็พิจารณาเอาที่คุณถนัดยึดอะไรไว้เป็นหลักสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะการที่คนเราจับปลาสองมือหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันก็เป็นเรื่องยากนะคะที่จะประสบความสำเร็จจากพลังงานของไพ่ยุรามองเห็นว่านอกจากคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถสามารถฟื้นฟูสถานการณ์ในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะตัวคุณเองยังเป็นคนที่ขยันใฝ่เรียนใฝ่รู้ในเรื่องของความรู้ต่างๆไม่ได้หยุดอยู่กับที่ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่นี่จึงเป็นคุณสมบัติที่ดีเป็นคุณสมบัติที่จะนำพาให้คุณนั้นสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้ไปดูกันในส่วนของ การเงินค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะอืมขึ้นไพ่ดีมากๆนะคะ ว้าวเนาะ สำหรับการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้การเงินของคุณเรียกว่าอู้ฟู่ฟู่ฟ้ากันมากเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าพลังงานของไพ่นั้นออกมาดีมากๆไม่มีตัวเสียเลยนะคะคุณจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จรวมไปถึงการเงินที่ก็จะดีมากๆนะคะไหลมาเทมาเลยทีเดียวอันนี้ไม่ได้พูดเกินไปนะคะเพราะว่ายุราพูดจากพลังงานของไพ่จริงๆเพราะขึ้นไพ่เมเจอร์อาคานาถึงสองใบนะคะที่หมายถึงความร่ำรวยความมีอยู่มีกินความอยู่ดีมีสุขสำหรับท่านที่ทำธุรกิจอยู่ในต่างแดนนะคะมีโอกาสที่การเงินของคุณนั้นจะไหลมาเทมานะคะถึงขั้นที่ว่ามีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีหรือในบางท่านอาจจะมีธุรกิจที่อยู่ในต่างแดนหรืออาจจะมีการเดินทางดูงานนะคะแล้วก็จะทำให้คุณนั้นสามารถสร้างเม็ดเงินนำเงินเข้ากระเป๋าคุณได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะในช่วงระยะเวลานี้เนาะ และนอกจากนั้นนะคะคนรักคู่ครองของคุณเองนะคะก็ยังจะเป็นคนที่นำข่าวดีในเรื่องของการเงินมาให้กับคุณด้วยหรืออาจจะเป็นคนที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจในเรื่องของการเงินของคุณอยู่นะคะ รวมไปถึงในช่วงระยะเวลานี้หลายท่านนะคะได้รับเงินมาจากความสามารถได้รับเงินมาจากความบากบั่นได้รับเงินมาจากหน้าที่การงาน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้การเงินของคุณนะคะ คุณจะโฟกัสแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษนะคะ ยังไงก็ถ้ามีเงินเข้ามาในช่วงนี้ก็อยากให้คุณนะ เก็บเงินไว้เยอะๆ เก็บเงินให้มากๆนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของการเงินตามเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่ค่อยที่จะมีความนิ่ง ยังไม่ค่อยที่จะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ การมีเงินสดในมือนะคะ น่าจะเป็นทางออก น่าจะเป็นทาง น่าจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับ ท่านแล้วก็ทุกๆราศีนะคะ ก็ไม่มีอะไรให้กังวลนะคะสำหรับการเงินของชาวราศีธนูนะคะ เพราะว่าจากพลังงานของไพ่ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ มีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะคะ นะ ทีนี้ขอเก็บไพ่นะคะ ทีนี้มามาดูในส่วนของความรักค่ะ ขอเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ว่าความรักของคุณเป็นยังไงในเดือนนี้ นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สำหรับความรักของคนที่โสดในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่ามีการเริ่มต้นในเรื่องของมิตรภาพใหม่ๆ ในเรื่องของความรัก แต่อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ ว่าการคบกันในครั้งนี้ของคุณนั้น อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้เนาะ ให้ศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีซะก่อน เพราะมีโอกาสในเรื่องของการที่คุณอาจจะตัดสินใจเร็ว แล้วก็ทำอะไรในลักษณะที่ไม่ค่อยจะถูกทำนองคลองธรรมสักเท่าไหร่นะคะ และคนที่คุณจะเข้ามา และคนที่จะเข้ามาจีบนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดในราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นลักษณะของคนที่มีความสุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนฉลาดนะคะ รวมไปถึงเขาคนนั้นยังเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวย ค่อนข้างร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีรากฐานมีความมั่นคงทางด้านฐานะการงานและการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณพิจารณาให้ดีๆนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดในเรื่องของความรัก ใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจคบหากันก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรให้ห่วงอีกเช่นเดิมนะคะ เพียงแต่มีข้อที่จะต้องเตือนนิดเดียวนะคะ ก็ในเรื่องของการคบหาดูใจกันเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่มีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ อ่า มีไพ่ใน สำรับใหญ่ออกมาด้วยนะคะ อืม ยังไงคะ ความรัก สำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณมีความ เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้ความสุขุมนุ่มลึกในการใช้ชีวิตหรือว่าการพูดคุยเจรจากันมากขึ้น และในเดือนนี้ความรักของคุณก็อาจจะไม่ค่อยหวานชื่นหรือว่าไม่ค่อยโรแมนติกกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงการเลิกลานะคะ เพียงแต่ว่าต่างคนต่างมุ่งหน้าที่ในเรื่องของหน้าที่กันมากกว่า โฟกัสไปที่ในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ระมัดระวังนะคะ ด้วยความที่คุณทั้งคู่นั้นอาจจะ สนใจในเรื่องของการงานมากในช่วงระยะเวลานี้ ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้ด้วย ที่อาจจะมีการ วูบวาบหรือว่าอาจจะมีการใช้อารมณ์บ้างนะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ายังมองไม่เห็นในเรื่องของคำว่าเลิกราหย่าร้างหรือว่าการผิดใจกันนะคะ แต่คุณทั้งคู่พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน หรือพยายามที่จะปรับสมานฉันท์หรือว่าการทำให้ชีวิตนั้นมีความ balance มากขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรให้ห่วงอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับราศีธนู ทีนี้ขอไปต่อกันในส่วนของสุขภาพค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ สุขภาพของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ อืม ก็แข็งแรงดี ว้าว มีเรื่องให้ต้องเตือนนะคะ สุขภาพของคุณในเดือนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนรักของคุณด้วยนะคะ รวมไปถึงโรคที่อาจจะมาจากทางไกลนะคะ โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็คือโรคที่กำลังระบาดหนักนะคะ อยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่คุณจะ เข้าไปเสี่ยงหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะเข้าไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคติดโรคอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวัง รวมไปถึงในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลอยู่ด้วยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะนึกถึงไปเรื่องเก่าๆทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะสบายใจ หรือว่าเรื่องเก่าๆนะคะ คุณนำกลับมาคิดแล้วก็ส่งผลให้คุณไม่มีความสบายใจเนาะยังไงก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความใจร้อนนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ราชาถือดาบนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นั้นช่วงนี้จะมี อิทธิพลกับคุณมากพอสมควรนะคะ ยังไงก็อย่าไปใส่ใจเนาะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือดูแลตนเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับโรคโควิดที่กำลังระบาดหนักอยู่ในตอนนี้ รวมไปถึงความเครียดความวิตกกังวลที่บางครั้งคุณเองก็คิดมากจนเกินไปนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ยุราก็ขอฝากถึงหลายท่านนะคะที่ยังอยากจะได้หน้ากากผ้าหรือว่าของฝากของที่ระลึกจากทางช่องนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด แล้วก็ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนะคะ ยุราก็ได้แปะไว้ให้แล้วนะคะ ยังไงถ้าหากว่าท่านใดอยากได้เนาะ มีความประสงค์ที่อยากจะรับ ก็สามารถเข้ามาแอดไลน์ที่ ไลน์ แอด นะคะ แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการขนส่งและถ้าหากว่าในการทำคลิปนี้อาจจะมีติดขัดบ้างสะดุดไม่ smooth ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับยุรานะคะ ทุกช่องทางเนาะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ